ขออนุญาตเด้อจุดให้จุดธูปเทียนให้ติดเด้อ
จังซี่แล้วมันสิแม่น
ลมแห้งแห้ง ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่เด้อ ฟังเด้อ
ไอ้ที่ขึ้นมาใหม่
ถูกยกหมู่บ้านนะครับผม
ฮะ
อยู่ก่อนหน้านี้คือเป็นลูก
ตะเคียนทองหรือเปล่า
ครับ
เขาเรียกว่าญาติ
แม่ย่าตะเคียนทอง
ท่านนี้อาจารย์มา
อันนี้เพิ่งขึ้นมาอันนี้มานานแล้วใช่ไหม
พิมพ์คำว่ารอแล้วพิมพ์คำว่าสาธุสาธุก่อนนะครับอาจารย์กำลังจุดธูปเทียนเพื่อ
อันนี้เหมือนงวงช้างนี่ขึ้นมานานแล้ว
ขอโชคขอลาภเนาะขอตัวเลขเด็ดๆนะครับผม
เฮ้ย
โอ้ ลมพี่น้องลมแห้ง
โอ้ยถูกไปจนหมด
ลมเยอะจังแห้งแท้
ของแท้เลยถูกเบิด
ของแท้เลยบ่อาจารย์
ถูกอยู่ซื่อก็ดับเบิดเลย
โอ้เจ๊จังลมมาแบบอุตลุดเลยบัดนี้ ลมแห้งครับพี่น้อง แม่ตะเคียนทอง เพิ่นบอกว่าไปเข้าฝันชาวบ้านบอกว่าอย่าไป ขุดเพิ่นแห้งอย่าไปจกเพิ่นแห้งว่าซั่นรถไปโคตรจกแห้งโพดเพิ่นเจ็บเนื้อเจ็บโต
เพิ่นเอาไปห้องน้ำเด้ เอาไปห้องไอ้
ที่
อันนี้สาม
วันนี้เห็นยังครับอร่อยดี
เอาแรงเอา
ไม่อันนี้เรามาขอคนแรกไง
งวด
ชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ถูกงวดแรก
ชาวบ้านคนแรก
คือ3คือ2ชาวบ้านถูก3 2 3 5 2
นี่งวดที่สอง
นี่กำลังจะของงวดที่สอง ขอสามตัวตรงๆเด้องวดที่แล้วสามตัวตรงทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยครับไม่ต้องกลับ ลมแรงพัดช่อมะม่วง ขอ สามโตสองโตเด้ออาจารย์
โอ้ยถูกหมดสองเทื่อเลย
ถูกไหมอาจารย์
ถูกบ่ใหม่สองเทื่อโอ้ยของแท้เลย
จุดสองเทื่อกับบ่ใหม่บ่
สองเทื่อใหม่หมดแต่ว่ามันบ่ใหม่ต่ออีก
ก็ เดี๋ยวจ้ะ คือตาปลาหมึก
438 438
438
438 เอาได้แล้วสองตัว FC ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ
438
ครับ
สองตัวนี่08เลยครับ
สองตัว 08
08
438
438 แล้วก็ 08 นะครับ FC
เป็นมายังไงเนี่ยครับ
ก็คนเดียวเห็นเลยนะ
เดี๋ยวเห็นเลย
เดี๋ยวเห็นเมืองเกิงเลย
เห็นตัวเลขบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย
โอ้
38
เห็นตัวเรียบบักใหญ่เลยว่าสันชัดเลย
438เลยนะ ตัวบักใหญ่เลย มันก็08ก็ตัวบักใหญ่เลย
08 กับตัวใหญ่
ขึ้นมากลางมากลางเลย เนาะของแท้อยู่ดอกถ้าเกิดมาของแท้แล้วเอาเลย
หนาวเลย 438 แล้วก็ 08
เขาบ่ได้มาเอาต้นตะเคียนโดนเด้ เอายามใดคนล้มแล้วเที่ยวนี้บ่ล้มว่ะ เที่ยวนี้มันสั่นดึดๆๆซื่อ
ใจสั่นดึกเลย
เพราะว่าเลขงามครับตัวใหญ่เลย แจ้งพร้อมนะ
เห็นชัดเลยบ่อาจารย์
โอ้ย 83 ตัว 5 บาท 483 นี่ตัวใหญ่เลย
483 ตัวยังใหญ่เลย
มันก็ 08 ตัวใหญ่เลย ขึ้นวาบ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 เลยนะ
ขึ้นแดงจึ่งขึ่งเลย
ครับ ขึ้นวาบวาบเลย
อาจารย์บอกว่าขึ้นแดงจึ่งขึ่งเลย ตรงต้น ตรงโคนไม้ ตรงไหนเนาะ
บ่เสียเลยนะ
บ่เสียเลยบ่อาจารย์ อยู่หม่องใดอาจารย์ อยู่ตรงเหง้ามันเลยบ่
นี่ครับ ที่บอนคุมๆ นี่ ตรงนี้เลย
คุมๆ นี่
ครับ
FC เห็นตัวไหนครับ
ตัวบ่หน่อยเลยว่ะ
FC เห็นตัวไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะครับผม หม่องนี้ชาวบ้านเพิ่นมา ถืกทั้งบนทั้งล่าง ถืกทั้งสามโต ถืกทั้งสองโต ถืกยกหมู่บ้านนะครับ
กับผู้หญิงบ่ค่อยถืกกันปานใด บ่ค่อยถืกกับไม้ตะเคียนปานใด แต่ว่าข่อยเอายามใดข่อยล้มเลยนะ นี่ข่อยบ่ล้ม โอ้ย เลขงามข่อยว่า
เลขงามคัก
483
438 กับ 08 ครับคุณผู้ชมเนาะ
483 438ตัวบ่ใหญ่เลยเด้
เห็นมึงเกิ่งเลยว่ะอาจารย์
ตัวบ่ใหญ่เลย
โอ้แอดบ่ได้เปิดพัดลมนะครับ
ลมแห้งครับผม
เห็นตัวใหญ่เลยนะ
อยู่กลางลำห้วย
นี่ผมเห็นตัวใหญ่เลย นี่ตัวนี้เลข4
ใส่อาจารย์
นี่ตัวนี้เลข4
ฮะ
เลขสี่
ตัวนี้เลข4ตัวนี้
เลขสี่
4
ตัวนั้นเลขสี่บ่
เลข3
4 3
ตัวนี้ 8 8 8
8ใส่ครับ
นี่เลข483เลยตัว
โอ้483
บาดนี้บ่นี่ก็08นี่8ตรงนี้ก็0
ตัวนั้น 08โอ้ย
ท่านผู้ชมมอง
มองเห็นไหมครับ
เห็นตัวเลขเลยอยู่ไกลก็เห็น
ผ่านจอแล้ว
อยู่ใกล้ก็เห็น
นั่นอยู่ไกลก็เห็น
อืม
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่
483ครับ08ตัวใหญ่เลย
38
โอ้ตัวบ่หน่อยเลยเด้
483 48 438
ครับ
38
ฮะ08เหมือนกัน
เออ08ตัวบ่ใหญ่แล้วบ่เขียนบ่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
อืม
บ่ดินไปไสเลย
ท่านผู้ชม
แต่เป็นตัวงาม
ครับวัตถุการอยู่บริเวณนี้
เห็นคือกันบ่คะพี่
เราก็เห็น438
โอ้ตัวบักใหญ่นึงเนี่ยพี่ตัวบ่น้อยเด้
ใส่
438ตัวบักใหญ่เลย
นี่บ่
43เห็นอยู่นั่น
43
โอ้ตัวบักใหญ่เลยเด้เคยตัวน้อยใช่บ่นี่เลย4บ่นี่อันนี้3นี่8 8ตัวบักใหญ่นึงตัวบ่น้อยเลยไหน
438มองนี้เลยบ่โอ้ชัด
ผู้ลงคนว่า753
438
สายตาไปสายตา
ไปแล้วถ้าเพิ่น
ที่แอดเห็นนี่แอดเห็นเป็น8กับอาจารย์เลย
เออเลข0ใหญ่เลย08นี่บักใหญ่เลย
เออ323
08ใหญ่เลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เห็นตัวนั้น
08ตัวบักใหญ่
เพชรมองเห็น323
08นี่บ่น้อยเลยตัวใหญ่เลย
08เลยบ่อาจารย์08นี่เด่นแห้งเลยบ่
8เป็นแห้งเลย
อ๋อเดี๋ยวขอไปซูมมึงไกลๆก่อนนะใส่เบิ่งเบิ่งไกลๆนะเอ้า
ตัวนะมันแจ้งหมดเลยนะ
ใส่นี่บ่
แจ้งหมดเลยครับ
มองนี้เนาะ
แจ้งหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ FC ผมได้เบิ่งด้วยกันนะนี่ครับไปเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับ ไปเห็นตัวไหนพิมพ์ตัวนั้นนะครับผมพิมพ์เลยครับผมพิมพ์ครับ
แต่ว่า08ใหญ่เลย
เอาอย่างครับไป
ชัดเลยบ่อาจารย์
ชัดเลยครับชัดเลย บ่เปลี่ยนเลย แจ้งแจ้งแจ้ง
นะ
น้ำได้เป็น
อ่ะนี่ก็คืออาจารย์ให้มาแล้วเนาะ
นะครับ438ครับ
เดี๋ยวผมเสีย
08นะครับ
ที่อาจารย์เห็นเพิ่นเขียนให้มาแล้ว
ลงพิมพ์สั่งพิมพ์
สั่งพิมพ์เรียบร้อย
นะครับ เป็นเจ้าแม่ตะเคียนงวดที่สอง
ครับ
หลังจากงวดแรกนะครับ
ครับ
พระเจ้าไหลบนข้างล่างนะครับ
ครับ
ไหลตรงๆเลย
เบิ่งเด้อ
นะครับ
นี่ศูนย์ตัวนี้
352
ม้วนบักไงนะเลขแปดนี่ขึ้นมาสิโอ้ยแปดตัวบักไง
ครับ พิมพ์แล้วครับผม
นี่เป็นงวดที่สองนะครับที่แอป500
เดี๋ยวมาติดตามเนาะ
โอ้บ่เคยเห็นแจ้งปานนี้
ที่แอปนะครับหลายช่อง
บ่เคยเห็นแจ้ง
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับก็ยังที่
แคปไปด้วยครับเด้อ
ไปนะครับเดี๋ยวเอาไปมืออื่นกันไหนเด้อ
ครับผม
แต่ข่าวว่าเล่ากับเขาได้
เราว่า
438 กับ 08
เราเข้ามา3 วันเมื่อวานก็ได้
แม่นบ่
996อากระลุงเดือนมาขอเมื่อวานได้
เอาลูกเดือนมาขออยู่นี่บ่
จ้ะขอเราที่นี่ได้หนึ่ง
มันออก9669เด้
19ไปเนาะผ่านกระถูกของเพิ่นเนาะเดือนมาขออยู่
ตัวไหนเด้อพี่น้องตัวไหนเอาบ่ว่าไหวมากเลย คนบ่มีเนาะนะครับคุณผู้ชม
ก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม